วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนนี้นะครับ เราอยู่ในศึกการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนัดชิงชนะเลิศระหว่างโอลิมเปียกอสครับจะเจอกับฟิออเรนติน่านะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่แห่งเทพนิยายนะครับที่โอลิมเปียกอสเนี่ยนะครับก็มีคิวนะครับโคจรมาเจอกันกับฟิออแล้วบอกว่าสนามของโอลิมเปียกอสเนี่ยค่อนข้างที่จะดราม่าสุดๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งทีมที่น่าจับตามองมากๆสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับนัดชิงในค่ำคืนนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ คู่นี้ครับเคยเจอกันนะครับขอไปครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันและนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของพวกเขาเราไปดูนะครับฟอร์มช่วงหลังของทั้งสองทีมกันก่อนครับในฝั่งของนะครับ ฟิออเรนติน่าห้าเกมหลังหกเกมหลังเนี่ยต้องบอกว่าฟิออนะครับพวกเขาชนะทั้งหมดสามเกมเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปนะครับหนึ่งเกม ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับขออภัยส่วนในฝั่งของนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยเกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะบุกไปเฉือนกายารี่แบบสุดมันเลยครับสามประตูต่อสองก่อนหน้าเสมอกับนาโปลี สองสอง ครับชนะมอนซ่า สองหนึ่ง แล้วก็ใน ฟุตบอลนะครับ นัดเอ่อยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดที่สองเนี่ยพวกเขาบุกไปเสมอกับโอลิมเปียกอสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้เวโรนาในลีกครับแล้วก็ชนะโอลิมเปียกอสสามประตูต่อสองในฝั่งของโอลิมเปียกอสนะครับ ห้าหก เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะทั้งหมดห้าเกมชนะสี่เกมนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนัดล่าสุดในลีกเนี่ยเสมอพานาธิไนกอส สองสอง ครับชนะ เอ เค เทน สองศูนย์ ครับแพ้ พี แอล เค ศูนย์สอง ชนะวิลล่า สองศูนย์ แล้วก็ชนะวิลล่า สี่สอง แล้วก็ชนะลาเมีย สี่ ประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าผลงานของโอลิมเปียกอสนั้นยอดเยี่ยมจริงๆครับจริงๆเนี่ยตอนที่เราทำคลิปเนี่ยนะครับ line up ค่อนข้างที่จะยังไม่ชัวร์ก็เลยไม่อยากเอามาพรีวิววิเคราะห์กันเท่าเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่รู้กันว่าฟิออเรนติน่ายังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับในวันที่พวกเขาเจอกับกายาลี่นั่นแหละส่วนฝั่งของโอลิมเปียกอสนะครับก็ยึดชุดผู้เล่นตัวจริงนะครับในวันที่เจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมานะครับของฟิออเรนติน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับในรายของอันโทนินบาลักเนี่ยนะครับเกมล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวเก่าอย่างโบนาเวนทูราจีคอมโมนะครับส่วน ที่หายที่ขาดหายไปเนี่ยนั่นคือซอตติลนะครับปีกตัวจี๊ดของฟิออเรนติน่าที่มีปัญหาการบาดเจ็บทำให้ผมมองว่าพิษสงของฟิออก็ยังดูลดลงไปบ้างส่วนแนวรับเนี่ยนะครับลูก้าราเนลี่ผลงานไม่ดีครับเมื่อเทียบกับในฝั่งของมิลินโควิชซาวิชที่เป็นตัวแบกแบ็กซ้ายเนี่ยยังมีคริสเตียโนเบงคีนะครับกัปตันทีมที่ผลงานทำไม่ดีภาพรวมเนี่ยนะครับก็ยังคงหวังพึ่งอังเดรเบลติกองหน้าตัวเก่งในฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับที่ผลงานช่วงหลังก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับส่วนโอลิมเปียกอสนะครับเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าผลงานถือว่าโหดเลยครับบอลในบ้านพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่งอย่างวิเซนเต้อิโบรานะครับชิคเคนโยนะครับแล้วก็กัปตันทีมนะครับปีกขวาตัวจี๊ดอย่างคอนตัสนะครับฟอนทูนิสหน้าเป้าตัวความหวังอย่างอายูเอลคาบีจริงๆวันนี้ผลงานทั้งสองทีมดูสูสีกันแต่ว่าเทพนิยายนะครับจะเกิดขึ้นที่กรีซอีกหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันส่วนผมมองว่าวันนี้ภาพรวมนะครับฟิออเป็นต่อในเรื่องของภาษี นะครับชื่อชั้นและก็ตัวผู้เล่นแต่ถ้าผลงานโดยรวมความมั่นใจหรือว่า performance โอลิมเปียกอสไม่ได้เป็นรองแล้วก็มีโอกาสที่คู่นี้จะจบเสมอในเวลา สองสอง นะครับหรือไม่ก็เป็นฝั่งโอลิมเปียกอสที่เบียดชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ขอฟันธงว่ารองโอลิมเปียกอสที่ราคาปอปอนะครับคู่นี้ฟิออเรนติน่านะครับต่ออยู่ที่ปอปอลบสิบนะครับก็ฟันธงว่าคิดว่าส่วนตัวมองว่า นะในฝั่งของโอลิมเปียกอสไม่น่านะครับไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำให้ต่อฟิออเรนติน่าแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยหลุดมาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยมีดีพอสมควรที่จะคว่ำฟิออเรนติน่าในศึกนัดชิงชนะเลิศครับก็ฝากเอาไว้ครับโอลิมเปียกอสนะครับกอดตังก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ